นะครับ จนกระทั่งต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับเรานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นและก็จับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับได้ที่ห้องพักเขาที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เมื่อจับกุมได้จากการสืบสวนขยายผลนะครับก็พบ คลิปผู้หญิงที่ มีเพศสัมพันธ์ในในคลิปต่างๆนะครับก็ลักษณะน่าจะเป็นผู้เสียหายที่ถูกล่อลวงมานะครับ จากการตรวจสอบดูคลิปเนี่ยพบว่า มีผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงที่ถูกล่อลวงมาเนี่ยประมาณทั้งหมดสิบคนนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราได้เชิญตัวมาสอบถามได้สองคนนะครับคนที่หนึ่งก็คือขออนุญาตเป็นนามสมมุตินะครับชื่อนางสาวเออายุสิบแปดปีนะครับ เป็นลูกจ้างร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ให้การว่าได้รู้จักกับนายกันกวีผู้ต้องหาที่หนึ่งผ่าน แอปพลิเคชันหาคู่แอปแอปหนึ่งนะครับ จนกระทั่งต่อมาเมื่อวันที่เก้าตุลาคมนะครับนายกันกวีก็ ล่อลวงให้มาดื่มสุราที่ที่ห้องโดยอ้างว่าที่ห้องพักเนี่ยพักอยู่กับพี่สาวนะครับมาปลอดภัยไม่มีปัญหาเมื่อมาถึงที่ห้องพักก็โดนผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับมอมสุราลักษณะเหมือนแบบให้ดื่มแบบเพียวเลยนะครับจนผู้เสียหายเนี่ยหมดสติไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายก็ไม่ทราบนะครับว่าตัวเองเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอไปเผยแพร่ขายแสวงหาประโยชน์นะครับจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปติดตามแล้วก็เอาคลิปให้ดูก็ยืนยันว่าเป็นเป็นภาพของตนเองนะครับก็ประสงค์แจ้งความร้องทุกข์เราก็ได้รับคำร้องทุกข์แล้วก็ดำเนินคดีเพิ่มเติมทั้งในเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเรานะครับแล้วก็เรื่องของการค้ามนุษย์โดยการแสวงหาประโยชน์จากการผลิตหรือเผยแพร่สื่อลามกนะครับ ส่วนรายที่สอง ขอนามสมมุติเป็นนางสาวบีนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นพนักงานเอกชนบริษัทหนึ่งนะครับ อันนี้น่าตกใจก็คือให้การว่า รู้จักกับผู้ต้องหาที่สองซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับผู้ต้องหาที่สองซึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นคู่รักของผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ย เขาไปเล่นแอปหาคู่เหมือนกันแต่เขาเนี่ยแสดงตนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนแบบหญิงรักหญิงนะครับก็ไปล่อลวงผู้หญิงนะครับมาดื่มสุราที่ห้อง โดยบอกว่าพักอาศัยอยู่กับน้องชายนะครับเมื่อดื่มสุรามอมสุราจนผู้หญิงเนี่ยเมานะครับก็ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ร่วมทำการล่วงละเมิดทางเพศต่อตัวผู้เสียหายนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพวิดีโอแล้วก็เอามาขายในในแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับ ซึ่งจากการดูสื่อลามกที่เขาเผยแพร่ในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยลักษณะเหมือนกับแบบ เป็นการล่า ล่าแต้ม ก็คือล่าเหยื่อคนที่หนึ่งคนที่สองมีทั้งหมดเนี่ยที่เขาเผยแพร่ไว้ในกลุ่มเขาเนี่ยประมาณ ห้าสิบกว่าคลิปมีผู้หญิงที่ ที่เขาล่อลวงมาเนี่ยที่เท่าที่เราดูเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็ประมาณ สิบกว่าคนนะครับซึ่ง บางคนเราติดต่อไปผู้เสียหายบางคนเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับก็อยากจะมาเรียนประชาสัมพันธ์ว่า ถ้ามีผู้เสียหายรายใดที่ถูกผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยล่วงละเมิดในลักษณะดังกล่าวนะครับขอให้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับเพื่อเราจะได้ขยายผลดำเนินคดีเพิ่มเติม กับผู้ต้องหานะครับให้ทุกคดีครับครับ
ครับก็เดี๋ยวในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝากข้อห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนครับเดี๋ยวเชิญทางพันเอกสุรพงษ์ชาติสุดท่านรองผู้การนะครับได้ ให้ข้อมูลข้อห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับในส่วนของ การเตือนนะครับอันดับแรกขอเตือนผู้ที่ก่อเหตุนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ทางฝ่ายสืบสวนเราเองนะครับที่ที่นำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ย เป็นเพียงแค่ น้ำจิ้มนะครับเล็กๆน้อยๆเรามีศักยภาพในการที่จะมอนิเตอร์ ติดตามพิสูจน์ทราบ ถึงกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ทุกกรณี นะครับและเราจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดและและรวดเร็ว ใน <coughs> ส่วนของ ในการเตือนของ ประชาชนนะครับเราเน้นการป้องกันนะครับทุกวันนี้อาชญากรเนี่ยเข้ามาถึงเรา นะครับไม่ใช่การปีนกำแพงบ้านนะครับไม่ใช่ดักทุบรถดักยิงเราเขาเข้ามาหาเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้แต่ในห้องนอนเพราะนั้นเทคโนโลยีนะครับมีประโยชน์ นะครับแล้วก็มีโทษ นั้นผู้ปกครองนะครับจะต้องดูแลเด็กให้ดีในช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะครับการแท็ก ทักแชทพูดคุยกับใครก็ตามคนแปลกหน้าหรือไม่รู้จักให้ตีเป็นว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับในส่วนของผู้ใหญ่เห็นไหมครับว่าขณะเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะแล้ว ก็ยังถูกหลอกลวงนะครับถูกกระทำการต่างๆจนเป็นเหตุให้เป็นเหยื่อ จนถึงเหยื่อค้ามนุษย์นะครับสุดท้ายนะครับในการทักพูดคุยกันในในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ การบันทึกภาพนะครับอย่างเคสนี้เขาพาไปห้องแล้วมีกล้องแอบถ่ายอยู่โดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวเลย